ข้าวนึ่งดอกอัญชันค่ะคุณผู้ชม กับวันฝนตกนะคะ ฝนตก ฝนตกนะคะ เฮ็ดกับข้าวยังบ่แล้วเลยเนาะค่ะ สู้กันต่อนะคะ สู้กันต่อไปเนาะค่ะ ข้าวนึ่งดอกอัญชันเรานะคะ ในวันฝนตก <laughs> สุกแล้ว สุกแล้วนะคะ คือพวกเฮาบ่ได้ปั่นน้ำ บ่ได้ซาวน้ำ บ่ได้หยังนะคะ เฮาเก็บเป็นดอกๆ มาวางใส่เลยนะคะ เพราะว่าเฮามักจั่งซี้เนาะค่ะ <laughs> บางอันก็ยังเห็นเป็นดอกๆ อยู่นะคุณผู้ชม อย่าไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าเขากินได้นะคะ ดิบๆ ก็กินได้นะคะ เพื่อสายตาของเราเนาะค่ะเนาะ คั่วพริกนะคะคุณผู้ชม ตำแจ่วนะคะ พอแล้วนะคะคุณผู้ชม สิไหม้แล้วเนาะค่ะ <laughs> เปลี่ยนสีเป็นสีดำแล้วนะคะ นี่นะคะ เฮาสิตำแมงแคงข้อที่เป็นลูกของเขาใส่หนึ่งตัวนะคะ เป็นหยังเฮาค่อยใส่ส่ำนี้ เราไม่ชอบกลิ่นฉุนของแมงแคงข้อเนาะค่ะ เฮาชอบกลิ่นฉุนของแมงดา แต่ว่าอันนี้เราจะลองกินดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เฮากำลังตำพริกนะคะคุณผู้ชม เราจะลวกผักนะคะ ใส่ปลาร้าไปหนึ่งตัวพอนะคะ ถ้าตำแจ่วแบบนี้ ถ้าใส่ปลาร้าที่ถ้าเอามาทำส้มตำมันสิบ่แซ่บเนาะค่ะ สำหรับไทบ้านเลี้ยงเป็ดเนาะ แต่สำหรับผู้ใดมักแบบใดก็ทำไปเลยนะคะ แจ่วเราทำเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ มีปลาร้าตอนด้วย เอ้า แมงวัน แมงวัน แมงวันก็ได้ อันนี้ลวกผักนะคะ ลวกผัก ลวกผักในสวนของเราเองนะคะ กระเจียว นี่ผักไฮกับผักชะอมนะคะ ตามจริงแล้วเราอยากลวกยอดผักหอมนำค่ะ แต่บ่ได้ลวกเนาะ นี่มากินข้าวด้วยกันนะคะ นี่ข้าวนึ่งดอกอัญชันเรานะคะ แล้วก็แจ่วปลาร้าเรานะคะ ลวกผักนะคะ มีบวบหอมนะคะ หนึ่งลูก แล้วก็เนื้อแดดเดียวสองแดดนี่แหละเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินไปเลยนะคะ เราทอดแล้วนะคะ มา มาค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม มากินข้าวเป็นหมู่แหน่เด้อค่ะ ผู้ใดว่าง <laughs> ขนาดข้าวอุ่นๆ อยู่แมงวันก็ยังแล่นหัวปักหัวปำมาจับจนได้อยู่เนาะค่ะ